สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่ฟังใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel เลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะครับดวงชะตาทั้ง 12 ราศีจะเป็นอย่างไรนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow กันเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือในช่องYouTube เลยนะครับ ฝากกันหน่อยรบกวนอยากให้มียอดไลค์ยอดแชร์ยอด Subscribe เยอะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับแล้วก็ ผมมีทำคลิปพวกความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์นะยังไงก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะครับเป็นความรู้เผื่อท่านไหนเนี่ยสนใจศึกษาอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวความรู้ของดาวอะไรแบบนี้นะครับเข้าไปดูกัน ดูจบก็น่าจะพอทำนายดวงชะตาหรือพอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์กันได้บ้างนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของ12ราศีกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะฮะดวงทางชาวลัคนาราศีกันประจำเดือนมิถุนายน 2565 จะเป็นอย่างไรบ้างมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมตั้งหัวข้อไว้คอนเทนต์เนี่ยนะ ก็คืออะไรนะมีเงินมาใช่ไหมแต่ก็มีเรื่องใช้เงินทันทีโอ้โหแล้วแต่คนเลยนะครับว่าเงินจะเหลือไหมเอาแต่มันได้เงินมา ก้อนใหญ่ผมก็ได้ <laughs> ผมก็ได้เงินมาชุดใหญ่เลยนะครับแต่รายจ่ายเนี่ยแม่งใหญ่กว่าโอ้ยเซ็งหลายเรื่องเลยอ่ะ นะครับแต่ละคนเป็นยังไงก็ feedback กันมาหน่อยละกันนะครับเดือนนี้ดาวย้ายเยอะนะเดี๋ยวเอาดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับก็จะมีดาวพระเสาร์พระราหูแล้วก็พระพฤหัสนะครับเริ่มต้นที่ดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจริญปุตตะตอนนี้โคจรเป็นเกษตรแต่ก็เป็นพินทุบาทด้วยนะครับเพราะเป็น5แก่ลัคนานะครับ ก็ต้องบอกว่า จัดว่าดีไหมก็ดีนะก็ยังมีเรื่องมีความคิดมีความพยายามเรื่องของการสร้างสรรค์ปัญหาเก่า เรื่องการแก้ไขเรื่องเก่าๆแล้วเรื่องเก่าๆมาทำปัดฝุ่นใหม่นะครับก็ยังไม่ใช่เรื่องที่ง่ายก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับชาวลัคนาราศีกันอยู่นะครับต่อไปดาวพระราหูดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจริญอริโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะนะครับอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันตายจากเราไปนะครับ อันเนี้ยจัดว่าพระราหูเนี่ยเดินอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็อีกดวงหนึ่งที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก็คือดาวพระพฤหัสพระพฤหัสอันนี้เล็งดวงชะตาถามเป็นเกษตรอีกต่างหากชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ดวงแต่งงานมีนะแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะรอเสียหน่อย ถ้าท่านมองเห็นดาวพระพฤหัสเนี่ยดาวเลข5ท่านจะเห็นว่าดาวพฤหัสยังมีพระอังคารอยู่ยังมีพระเกศอยู่เดี๋ยวให้พระอังคารกับพระเกศเนี่ยออกจาก ดาวพระพฤหัสไปก่อนให้พระพฤหัสมันเหลือตัวเดียวเดี๋ยวค่อยหาฤกษ์แต่งงานกันถ้าใครอยากแต่งงานนะครับก็ค่อยว่ากันในตอนนั้น พฤหัสเดินแบบนี้เนี่ยโอกาสแต่งงานมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจมีโอกาสมีช่องมีบ้าน ก็ดีตามไปด้วยนะครับเดือนนี้มีดาวย้าย5ดวง5วันนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาว่ากันทีละดวงวันแรกนะครับวันที่7มิถุนายนดาวพระพุธย้ายครับดาวพระพุธคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์แล้วก็เป็นดาวเจริญกรรมะคือการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับมีความจำเป็นต้องดิวกับผู้หลักผู้ใหญ่เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่มีการพูดมีการจามีการพูดคุยกันเกิดขึ้นเพราะไปร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับ แล้วมีโอกาสพูดคุยประสบความสำเร็จนะเอางี้นะมีโอกาสพูดคุยประสบความสำเร็จยังมีความน่าเชื่อถือเครดิตก็ยังดีอยู่นะครับต่อไปนะครับในวันที่13มิถุนายนนะครับดาวพระเกตย้าย พระเกตย้ายรอบนี้เนี่ยนะโหย ดี มันเอาความอึดอัดใจเอาความกังวลใจเอาความวุ่นวายใจ ออกไปจากชาวลัคนาราศีกันย์ด้วยนะครับดีใจจริงๆเลยนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่15มิถุนายนอันนี้ดาวพระอาทิตย์เลข1ย้ายดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจริญวินาศ โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะนะครับเป็นราชาโชคมีโอกาสมีงานลับๆเกิดขึ้นงานที่บอกใครไม่ได้นะครับแล้วก็บอกไม่ได้จริงอย่าไปเปิดเผยเชียวเดี๋ยวมีปัญหานะครับ ต่อมานะครับในวันที่19มิถุนายนนะครับดาวพระศุกร์เลข6ย้าย พระศุกร์เลข6รอบนี้เนี่ยนะ ย้ายมาตรงนี้ ดีเป็นเกษตรเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญการเงินและดาวเจริญสุภะ ชื่อเสียงความน่าเชื่อถือเครดิตทางสังคมของชาวลัคนาราศีกันย์ดีแล้วการเงินเนี่ยดีตามไปด้วยมีโอกาสได้เงินก้อนได้เงินก้อนไม่ใหญ่บอกว่าเป็นเงินก้อนใหญ่เลยเดี๋ยวมันโอเวอร์ไปเพราะว่าสุภะเนี่ยคือชื่อเสียงความสำเร็จหรือความน่าเชื่อถือเนี่ยมันดีเด่นนะครับการเงินมันก็ดีตามไปด้วยอย่างนี้ดีกว่านะครับสุดท้ายละดาวที่จะย้ายคือในวันที่26มิถุนายนนะครับ26มิถุนายนเนี่ยดาวย้ายพร้อมกัน2ดวงเลยนะก็คือดาวพระอังคารและดาวพระพุธเอาพระอังคารก่อน พระอังคารย้ายรอบนี้เนี่ย ปัญหาความรักของชาวลัคนาราศีกันนะมันเริ่มดีขึ้นก็ตรงนี้แหละนะครับเพราะพระอังคารเนี่ยมันเล็งลัคนาแล้วมันไปอยู่ในลัคนาไปอยู่ในราศีไปอยู่ในเรือนของเรือนปัตตานีคือคนรักคู่ครองชาวลัคนาราศีกันท่านไหนเนี่ยมีปัญหาเราของอะไรกับคนรักคู่ครองเนี่ย มีโอกาสเลิกกันได้เลยนะครับที่ผ่านมาแต่26มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ถ้ายังรักษาความรักของตัวเองได้นะ ก็ถือว่าโชคดีแล้วมันรักษาไว้ได้นะครับแล้วดาวพฤหัสมันก็เดินค่อนข้างดีด้วย แต่ว่าพระอังคารย้ายเนี่ย26 มิถุนายนย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยกลับดีกับเรื่องสุขภาพอีกเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกันท่านไหนเนี่ยกำลังมองหาเรื่องของการรักษา ไปหาหมอนะครับ เกิดอุบัติเหตุแล้วจำเป็นต้องรักษาจัดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมีโอกาสที่จะเจอ การรักษาที่ดีที่ถูกต้องแล้วหายนะครับโอเคไหมแล้วก็ดาวพระพุธย้ายวันเดียวกันในวันที่26 มิถุนายนเนี่ยดาวพุธคือดาวเลขสีเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันแล้วก็เป็นดาวเจริญกรรมะด้วยโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนกรรมะการงานเนี่ยดีเพราะเป็นเกษตรการงานสมบูรณ์แล้วไปอยู่กับดาวพระอาทิตย์นะครับ ที่เป็นราชาโชคอยู่ก่อนแล้วจัดว่าดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานลับ งานแทรกเข้ามางานเสริมเข้ามาและเป็นงานที่เราบอกใครไม่ได้ตรงนี้ดีมันทำให้เราสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวลัคนาราศีกันมากๆเลยนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันครับท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากรบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกด Subscribe ติดตามหรือกด Follow ไว้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมกันที่สำคัญนะอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพราะ Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจดีที่สุดเลยในการทำคลิปของคนที่ทำ YouTube นะครับเอาละสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ